อ่ะสวัสดีครับ มาดูไอ้ไข่นะฮะรุ่นทรัพย์เหลือล้นปีหกสองนะครับ วัดเจดีย์นะฮะ นี่เดี๋ยวมาดูนี่เลยนี่ นี่คือกรอบนะฮะ ขอให้ได้ไหว้รับนะฮะ ขอได้ไหว้รับทรัพย์เหลือล้นปีหกสองครับ วัดเจดีย์ครับ สวยไหมครับ เออเดี๋ยวมาดูด้านหลังเนาะ เดี๋ยวแกะออกมาก่อน อ่า นี่คือด้านหลังนะครับ ด้านหลังมองชัดหรือเปล่าเนาะ ชัดน่าจะชัดอยู่แหละ สองห้าหกสองเนี่ยฮะ ผมซูมให้ชัดแล้ว นี่ฮะ สังเกตดูดีๆนะครับ สวยนะครับ ตรงนี้ ตามบล็อกที่ออกมาเลยนะฮะ บางคนก็บอกว่า อย่าโดนหน้าพระกลัวสึกอะไรเงี้ย เราไม่ได้ไปเอาไปปล่อยต่ออยู่แล้ว เราเอามาบูชาไม่ต้องกลัวอะไรมันเป็นของเรานะฮะ นี่ครับ ดูใกล้ๆเลยครับ อันนี้มันจะไปเน้นแต่มือผมนะ เดี๋ยวดูด้านหลังฮะ ให้ดูอีกทีหนึ่ง ชัดๆเลยฮะ โอเคนะครับ สวยนะครับ ขอพี่ๆนะนะท่านใดแนะนำได้นะครับ ผมไม่ได้รับเช่านะ แต่ว่าว่าสวยแบบไหนดูแบบไหนยังไงนะครับ ผมเพิ่งมาสะสมเนี่ยครับ ขอบคุณนะครับ